มาใหม่จ้า ฟิน ยามาฮ่าฟิน ปีหกหก ฟินร้อยสิบห้าไอปีหกหก รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะรถมือเดียว เอกสารครบ เครื่องดีมาก ชุดสีสวยมาก ใหม่ หมื่นสอง สนใจสอบถามได้ ฟินร้อยสิบห้าไอตาร์ทมือ ปีหกหก ชุดสีสวยมาก เครื่องดีมาก เอกสารครบรับประกันโอน เงียบจริงๆเครื่อง